ค่าไฟแพงจริงหรือ โดยเฉพาะในช่วงเดือนเมษามักจะออกมาบ่นกันนะครับว่าค่าไฟแพง แพงจริงหรือครับ นะ ลองตามไปฟังเหตุผลส่วนตัวนะครับ ที่ทำให้ค่าไฟแพงขึ้นในช่วงฤดูร้อนนี้ เมื่อเร็วๆ นี้การไฟฟ้าจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ โดยเพจ Facebook นะฮะ ศูนย์ปฏิบัติการระบบไฟฟ้าจังหวัดกำแพงเพชรก็ได้ออกมาสื่อสารนะครับกับผู้ที่บอกว่ามีบิลค่าไฟแต่ไม่มีตัวเลขนี่นะฮะ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าค่าไฟสูงเกินจริงนะ หรือน้อยเกินจริงเนี่ยนะครับ ก็จะต้องถูกตรวจสอบนะครับว่าเป็นเพราะเหตุผลใด ลองเข้าไปดูในแอปพลิเคชันของ PEA นะครับ ก็จะดูผลย้อนหลังนะครับว่าเหตุของค่าไฟแพงนั้นมันเพราะอะไรนะครับ ก็มีหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้บอกว่าเราใช้ไฟมากหรือเปล่านะฮะ หรือไฟแพงจริงๆ หรือนะ ผมสงสัยนะครับ ก็เลยเข้าไปดูย้อนหลังนะครับของ 6 เดือนนะฮะ 6 เดือนย้อนหลังนี่ ที่บ้านผมนี่จะใช้ค่าไฟอยู่ประมาณ 80 กว่าหน่วยนะฮะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะ หลักร้อยนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาหลัก 200 นะครับ แล้วก็มาหลัก 300 จนถึงปัจจุบันนี้แหละนะครับ เมื่อเดือน 4 นะฮะ ก็คือเดือนเมษายนนี่ขึ้นมาถึง 600 นะฮะ นี่อยากชี้ให้เห็นตรงนี้นะครับ ว่าเราเคยใช้จำนวนหน่วยนะที่ใช้นะครับ อยู่ที่ 100 หน่วยหรือ 200 หน่วย 300 หน่วยนี่ก็แล้วแต่นะครับ แต่เดือนที่บ่นว่าแพงกันเนี่ยนะครับ ของผมมันขึ้นไปถึง 600 นะครับ แปลว่าจาก 300 ขึ้นมา 600 เนี่ยมันเพิ่มเป็นเท่าตัวนะฮะ ก็อยากให้นะครับทุกท่านนะครับ ลองพิจารณาสังเกตของตัวเองก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ ค่าไฟมันแพงจริงหรือนะฮะ หรือมันเป็นเพราะเราใช้ไฟมากนะครับ ในฤดูร้อนนะครับ ลองตามไปดูนะครับ ผมเอานะฮะ เหตุผลนะฮะ ที่ตรวจสอบกันง่ายๆ นี่แหละ ลองโหลดแอปพลิเคชัน PEA ขึ้นมาครับ